ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น
เที่ยวชมสวนทุเรียนครับ
ก็
ของผู้หมวดครับ
ไม่พอ
จันทบุรี
ก็ปล่อยเขาไว้อีกแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
อีกแป๊บหนึ่ง
ครับ เป็นลูก
ต้นนี้ก็ประมาณ3 ขวบ
สามตัวนี้
อัน
3 ขวบครับ3 ปี
นี้เรา พื้นที่มันว่างเราก็เลย เอามาลงเพิ่มตรงนี้
โอ้ต้นสวยมากเลยครับ
3 ปี
ต้นนี้กับอันนี้นี่ไล่ๆกัน
อืมครับ
แต่อันนี้โตนะ
ส่วนที่เป็นกระดงใหญ่ๆนี่ก็ทุเรียนโบราณ
ครับโอ้นี่ทุเรียนโบราณครับนี่
สวนเรามาซื้อต่อเขาอันนี้ก็ประมาณ20 กว่าปีได้
ป๊าด
เพราะจะสูง
อันนี้พันธุ์อะไรครับผู้หมวด
หมอนครับหมอนครับหมอน
มอนเหมือนกัน
หมอนทองครับนี่พันธุ์หมอนทอง
ครับอุ้ย <laughs> ทำไมเธอไปได้แล้วล่ะแคน
โอ้ย เต็มเลยเนี่ยเต็มเลย
เด็กๆได้แล้วครับ
เด็กๆเจอกันเต็มเลยทุเรียนหล่น
อ๋อใครหาดู
เอา มือ ตาใครดีมือใครได้เอาหยิบเอาเลย
ใครได้ได้เลยโอเคหาเลย
หาเลย สงสัยยังหาไม่ทันเด็กๆ
แกบอกว่าหาได้เอาได้เลย หล่นลูกหล่น
นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเราก็ไว้ก่อนเพราะว่าเขายังไม่แก่ดี
ครับพี่ ครับ โอ้ ครับ
เขายังแน่นอยู่ยังไม่แก่ดี
อ๋อแสดงว่าเพิ่งตัดไปใช่ไหมครับหมวด
ไว้ก่อน ครับผม
เพิ่งตัดไปครับ
อันนี้สู้ชีวิตมากทุเรียนโบราณ
โอ
<laughs> ทุเรียนโบราณอันนี้
้ ครับ ต้นนี้นานแล้ว
เราเอาปุ๋ยขี้หงขี้วัว
ครับ
มาไว้รอบๆเราก็มองทั่วๆหา
อืม
ทุเรียนหล่นไปด้วย
ครับ
ใหญ่นี่ก็ทุเรียนโบราณหมดนะพี่
ครับ อันนี้เขาอะไรครับผู้หมวด ภูเขาอะไรเขาเรียก เป็นป่าเนาะ
มันก็เป็นเขา มันก็ไม่มีชื่อเรียกนะแต่เขาลูกเนี้ย
อืม
สำนักสงฆ์เต็มหมดเลย
สำนักสงฆ์
รอบเขาเลย
อ๋อ ครับ
วัดเขาสุกิมก็จะเป็น คือเขาลูกนี้จะเหมือน รูปมังกร
โอ้ครับครับ
วัดเขาสุกิมซึ่งเป็นวัดหลวงปู่สมชายหลวงปู่สมชายเนี่ยคนร้อยเอ็ด
อืมครับ
มันสร้างวัดอยู่นี่จะสร้างเขา ไอ้จะ ท่านสร้างวัดที่บริเวณหัวมังกร
โอ้หัวมังกร
ครับ มันจะเหมือนมังกรขึ้นจากทะเล
ครับ
เนี่ยครับ มีหล่นไหม
โอเคครับ